สวัสดีครับ ยินดีมันยินดีเข้าต้อนรับเข้าสู่รายการ What in Box Channel นะครับ U T H What in the Box Channel โอ้ย นะครับ ก็เราจะมารีวิวชุดการ์ดนะครับ ชุดใหม่กับ V G T T D ศูนย์ เก้า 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 นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว deck นี้กัน โอเค รีวิวกันเลย ก็ก็ชุดนี้เป็นแคนารุคามินะครับ ก็ภาคสามแล้ว ชุดที่หนึ่งนะครับ กับชุดที่ชื่อว่า อืม เป็นไทเออร์ deck กับชุดที่ชื่อว่า Electric Eradicator of the Empire Empire นะครับ ก็น่าจะมามันว่า Eradicate Eradicator จักรพรรดิเป็นจักรพรรดิอะไรประมาณนี้ครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็แล้วก็ตรงนี้ก็เขียนว่า embodiments embodiments of the thun of thunder with the ability to eradicator eradicator anything นะครับ ก็แปลว่าอะไรไม่รู้ ก็ตรงนี้ก็ดูข้างๆกล่องก็เป็น อันนี้นะครับ ก็เป็น discharging dragon เก่งไหม เก่งนะครับ เก่งดีเลยแหละ อยู่ van ก็เก่ง อยู่ rear ก็เก่งนะครับ ก็ ก็ตรงนี้การ์ดไฟ Vanguard คืออะไร บรรจุ clan อะไร กล่องมีอะไรบ้างอะไรก็ประมาณนี้ก็มีเว็บอะไรควรสอบถามตรงนี้ได้ครับ แล้วก็ เออ นี่ก็ชุดการ์ดก็ Eradicator of the Empire นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็การ์ดที่ชื่อว่า Eraser Bomb อะไร Dragon อะไรที่เนี่ยเป็นเกรดสองหนึ่งหมื่นนะครับ โอเคครับ เออพรีเซนเตอร์ก็พี่แกครับไข่คุงนะครับ ไข่ พี่แกชื่อไข่นะครับไข่ครับไข่ที่สอนไอจิเล่นการนะครับ นี่ครับไอจิ ไอจินี่คือไอจิครับไอจิใช้โกพาลาดินที่รีวิวไปแล้ว เด็กวันนั้นนะครับรีวิวไปคลิปเมื่อกี้นะครับ คลิปที่แล้ว นี่ก็คือไอจิ แต่พรีเซนเตอร์ก็เป็นใครนะครับ ก็ในกล่องบรรจุการ์ดห้าสิบใบนะครับ บรรจุการ์ดห้าสิบใบ นะครับ ก็ทีนี้ก็เราจะมาดู deck กันเลยดีกว่านะครับ ครับกับเกรดศูนย์ตัวแรกก็คือตัวนี้เลย Eraser เออกระสุนหินโฮกิก็เป็นตัวเริ่มนะครับ ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรก็ขอข้ามไปกัน ไป แล้วก็ตัวต่อมาก็คือ เออ Eraser โอ Dragon Eraser Dragon Mage นะครับ เออใช่ Eraser ตัว Dragon Mage นะครับ ก็เห็นก็หลักๆก็จะติดชื่อ Eraser ก็คล้ายโกครับเน้นติดชื่อครับ ก็ตัวนี้เป็น draw trigger ก็มาตรฐาน draw trigger ก็รับป้องกัน ห้าพัน อยู่แล้วครับ ก็สี่ใบ เออกล่องนี้นะแนะนำให้เปิดสักประมาณสองหรือ สองกล่อง นะครับ หรือเปิดกล่องเดียวก็ได้ถ้าเงินน้อยครับก็ แล้วตัวต่อมาก็ คือไอ้นี่เลย โอ้ยภาพสั่น อีเลเซอร์หนอนพิษ อีเลเซอร์หนอนพิษเซโอนะครับก็เป็นเซโวร่างใหม่นะครับก็ เออยังไงดี ก็เซโบนั่นแหละ แล้วก็ตัวต่อมาก็ stand trigger นะครับก็ อีเลเซอร์แห่งลมตะวันตกฮายาเตะนะครับก็ stand trigger ครับ สี่ใบ นะครับ แล้วก็ใบต่อมาก็ไอ้นี่เลยครับอีเลเซอร์เยลโลเจมแคร์แบงเคิลคาบังเคิลนะครับก็ critical trigger สี่ใบ เอามาเสริมก็ได้นะ critical อันเก่า แล้วก็กลับมาก็ต่อมาก็เกรดหนึ่งเลยนะครับก็ กับ Red River Dragoon สี่ใบ อันนี้คือเวอร์ชัน เออเวอร์ชันหนึ่งเออสงสัยก็อยู่ในชุดเก่านะครับ อันนี้คือเวอร์ชันที่สองของ Red River Dragoon ไม่ติดชื่อ Eraser นะครับ เออถ้าติดชื่ออะไรที่มันติดชื่อ Eraser เนี่ยจะดีมากนะครับ เพราะเพราะเพราะเออช่วงภาคสามถ้ามี บี ที สิบ ออกมาก็จะต้องเล่นคู่กับ Eraser แล้วแหละ ก็ให้ใครอยากเล่นก็ เล่นซื้อมาได้ เออซื้อกล่องเดียวก็ได้ ซื้อกี่กล่องก็ได้ แต่แนะนำให้เปิดสองกล่องเพราะเอาตัว boost ดีๆไง แล้วก็ break ride พอมีเพราะไอตัวนี้มีร่าง cross ride ด้วยไงครับ ตัวเนี้ยมีร่าง cross ride
เค้กไปไหนลูก
แล้วก็ ต่อมาก็
ไปไหนทำอะไร
Eraser Molition
ทำอะไรทำอะไร
Dragon นะครับก็ดีมากครับ ตีก็อยู่ช่อง rear และถ้า van ติดชื่อ Eraser บวกพลังสามพันครับ สี่ใบ ดีก็ถีดีเหมือนกันนะ ตีหมื่นหนึ่งในต้นต้นเกม ดีเหมือนกัน เออเดี๋ยวจะอธิบาย skill ไปเลยเลย แล้วก็ ตัวต่อมาก็กับ Eraser แห่งพายุฝุ่น โทโกนะครับก็ คว่ำหนึ่งบวกหนึ่งพัน นะครับ ก็เอฟเฟกต์ธรรมดา ไม่มีอะไรมากหรอก แล้วก็ ตัวสุดเกตหนึ่งใบต่อใบสุดท้ายก็กับ Eraser แห่งไฟโค ไคจินะครับ ตัว boost ดีเลยอะเออแนะนำให้เปิดสองกล่องก็ยังดีอะก็ได้ ตัวนี้มา สี่เลยแหละ แล้วก็แต่แค่แต่แค่ว่าได้ตัวนี้มาแค่หนึ่งใบเท่านั้น สองใบสิ แล้วก็โคจิก็ boost ถ้า เมื่ออยู่นี่ boost ให้ vanguard อยู่ช่อง rear เท่านั้นนะครับ แล้วก็ clan นารุคามิด้วย
เค้กทำอะไร
ถ้าจำนวนใน damage zone ของคุณมีสามใบหรือมากกว่า
อย่าไปทำของเลอะ
unit นี้ถูก unit ที่ถูก boost ได้รับพลัง สี่พันจนตัวก็บวกหนึ่งก็เป็นหนึ่งหมื่นแล้วก็ต้องต้องรออีกฝ่ายหนึ่งให้ครบสาม damage ก่อนนะครับ ถึงจะใช้เอฟเฟกต์ได้แกสองหมดแล้ว แล้วก็ อืม เกรด สองใบต่อมาก็ Eraser Thunder Boom Dragon นะครับ ก็พลังหนึ่งหมื่นมาตรฐานสี่ใบ ก็เกรดสองด้วย แล้วก็ตัวต่อมากับ เอ่อ Eraser ดาบสายฟ้าจิมนะครับ น่าจะจิมนะเออ ไม่ใช่บอไม้ไม้ไม่ใช่จิมไม่ใช่นอนหนูสิ ก็อยู่ช่องดูนี้เออเอฟเฟกก็คือว่าไม่อยู่นี้อยู่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ ถ้าตี ไม่อยู่ในโจมตีถ้า จำนวนการ์ดคู่แข่งมีสองใบหรือน้อยกว่าก็คือว่าจะมีสองใบหรือหนึ่งใบก็ได้ก็ บวกสามพันจนจบการต่อสู้นะครับเน้นย้ำจนจบการต่อสู้นะครับ ก็คือว่าไม่ได้ทั้ง turn แล้วก็ ใบต่อมาก็กับ Dragon Dancer เอโวนิก้านะครับก็ดีนะครับ ช่วย intercept ได้ ก็เหมือนตัวเก่าแหละนะไม่เป็นอะไรหรอก ก็พี่ก็เขาก็สามารถ intercept ได้ ก็ intercept บวกห้าพันไงก็เป็นหมื่นหนึ่ง นะครับ แต่ต้อง intercept เท่านั้นนะ แล้วก็ใบต่อมาก็ Eraser ดาบสังหารซูเซนะครับ เอฟเฟกต์เขาดีมาก
โอ้ย
นี่ก็ดีเอฟเฟกต์ดีมากครับก็ คือว่า
อะไรอ่ะพี่เฟิร์ม
เมื่ออยู่นี่ เมื่ออยู่นี้โจมตี
ทำไมอ่ะ
hit vanguard
แม่โทรศัพท์
ถ้าแล้วก็ถ้าติดแล้วก็เขาตีตีแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งไม่ต้องพูดมากอีกฝ่ายหนึ่งก็ อะไรนะ ไม่ป้องกันเอฟเฟกต์ก็คือ counter blast สองใบอึ๊บต้อง retire rear guard แถวหน้าของคู่แข่งหนึ่งใบก็ถือว่าดีนะเป็นตัวเลง ดีเลยแหละเออ deck ไทย deck คุณนี้ก็เก่งถือว่าเก่งขึ้นเยอะเลยนะเออเก่งกว่าภาคสองเองมั้งอืมนี่ก็ถือว่าดีนะแนะนำควรเปิดสีกล่องเลยเพราะในในกล่องนี้ไม่แค่ใบเดียวเองนะครับ พี่ก็เปิดสีกล่องแหละแล้วก็ กับตัวนี้เลยตัวสุดท้ายนะ Eraser Spark Lane Dragon ก็ อยู่ช่อง rear guard ตีบวกสามพันก็ประมาณนี้ครับก็ เอฟเฟกต์คล้ายๆเอออะไรดากอนลาเกนหนึ่งอะครับ เออตัวนี้เดลูมิชันดากอน โอเคครับเกรดสองก็หมดแล้วแล้วก็มาเกรดสามมั่งเลยครับ เกรดสามก็มีตัวนี้ Eraser แห่งการจูโจม มันโจมตีสิ Eraser แห่งการโจมตี ซีออนนะครับก็ ตีเมื่ออยู่ในโจมตีก็ counter blast หนึ่งแล้วบวกสามพันจนจบการต่อสู้นะครับก็ถือว่าดี ติดชื่อ Eraser ด้วย เป็นอะไรที่ดีมาก แล้วก็เออแต่ว่า ตัวนี้ ต้อง vanguard ต้องติดชื่อ Eraser ด้วยนะครับ ถึงจะใช้ถึงถึงจะ เออ counter blast ได้แล้วก็ retire ได้ ตัวนี้ก็ไว้ต่อมาก็กับ Discharging Dragon นะครับ ก็ไม่มีติดชื่อ Eraser แต่ว่า เอฟเฟกจะติดใน Limit Break ครับ โอเค Limit Break โอเค เตรียม damage ไว้ก่อน อันที่จริงนี่ขำๆนะ โอเค โอเค สมมตินะว่าอยู่นี้โจมตี vanguard บวกอยู่นี้อยู่ช่อง van นะ บวกห้าพันแต่ต้องต้องให้ครบสี่ damage ด้วยนะ ถึงจะใช้เอฟเฟกบวกห้าพันติด แต่เอฟเฟกอย่างหนึ่งก็คืออยู่ช่อง rear ตี vanguard สองพันแต่ว่าไม่ใช่เอฟเฟกต์ limit break นะครับ ตีช่อง rear ไม่ใช่เอฟเฟกต์ limit break ก็ให้มาสองใบ เปิดสองกล่องก็ได้สี่ใบนะครับ แล้วก็กลับ unit ตัวสุดท้ายแล้วก็กับเจ้านี้เลย เจ้านี่กับ Eraser Whirling Sword Dragon นะครับ เอฟเฟกต์ break ride ค่อยเอออธิบายในคลิป break ride เหมือนกันเลยนะครับ เออรอสักครู่ เดี๋ยวจะอธิบายในคลิป break ride นะครับ แต่ผมจะรีวิวเอฟเฟกต์อย่างที่สองของเขาก่อน อย่างที่สองอย่างที่สามก่อน ก็คือ ประเภท auto เอฟเฟกต์อย่างที่สองก็คือ เอออยู่ใน auto เออเมื่ออยู่นี้โจมตีถ้าจำนวนการ์ดใน damage zone ของคุณมีสามบะอืม ของคู่แข่งสิ เออในเออ ถ้าจำนวนการ์ดของใน damage zone ของคู่แข่งมีสามใบ หรือมากกว่าอย่างนี้บวกพลังสามพันก็เป็นมาตรฐานของ break ride ครับ ตีเพียวๆหมื่นสามก็ดีนะ อืม ดีไหมดีแหละ ตีคอไลน์เข้ามันยังพอใช้ได้อยู่ แล้วตัวนี้ก็แถมยังยืนยืนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันด้วยนะครับจะสังเกตดีๆ แล้วก็เอฟเฟกต์อย่างสุดท้ายก็คือหุ่นนาง ก็ มีคะแนนผสมตีไม่ได้ครับ เอฟเฟกต์ประเภท break ride เดี๋ยวจะรีวิวในคลิปหน้านะครับ ก็ ก็จะไอ้นี่หน่อย เดี๋ยวจะรีวิวให้ท่านผู้ชมเห็น ก็เกรด สามมีเจ็ดใบ แล้วก็ สองเกรดสองสิบเท่าไหร่สิบสอง เออแป๊บหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่เกรดหนึ่งมีสิบสี่ใบ และแป๊บหนึ่ง โอ้ยภาพใครเลื่อน และเกรดศูนย์ก็มีสิบ สิบเจ็ดใบนับตัวเริ่มด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ก็จบอย่างเท่านี้ครับ ไม่มีอะไรมากกับ VGT TD ศูนย์ เก้า กล่องนี้นี่เองครับ ก็มีขายนะครับ เราจำหน่ายเลยนะครับ กับร้านของเล่นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวกเซ็นทรัลยังไม่มีขายหรอก ครับก็อันนี้ก็มีวางจำหน่ายเหมือนกันนะครับ ก็สามารถจับจองไปสร้างกล่องได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะอำลากับกล่องนี้ไปนะครับ สวัสดีครับ ก็ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย Whirling Sword Dragon จริงจริง